ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ในเกม Roblox มาที่สคริสเชนเกมเหมือนเดิมนะวันนี้ผมจะมาสอนทำแบบนี้นะครับแป๊บนึงนะ นี่ครับแป๊บนึงนะ นี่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 ทำแบบนี้ โอ้ยพังมือหมดเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ เดี๋ยวรีทุกอย่างก่อน โอเค ขั้นแรกคือให้ถ้าคุณจะทำแบบผมนะ เออ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าจะแบบทำรัวๆแบบเนี้ยทำได้ทุกตัวละครนะ แต่ถ้าจะทำแบบรัวๆนะ จะทำให้หมัดรัวๆหรือว่า skill รัวๆแบบนี้นะ วิธีทำก็คือกด no start ตรงนี้ แล้วก็กดไม่มี cooldown นะครับ เนี่ยกดไม่มี cooldown นี่มันก็จะ นี่นี่โอ้โหกด skill ได้ มันจะกด skill ได้รัวๆเนี่ย เออทำได้กับทุกตัวนะฮะ มาฮิโตะก็ทำได้หรือเปล่าทำได้ เนี่ย ทำได้ทุกตัวเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ มีกดรัวๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะสอนทำแบบเมื่อกี้นะครับของซูคุนะ ก็คือกดอันนี้ กดอันนี้ กดเปิดนะครับ ulti แล้วก็ใช้กด skill ที่3นะครับ แล้วก็ กดรัวๆเลย เดี๋ยวมันจะบินขึ้นเองนะครับ หรือเปล่าผมลืมแล้ว มันบินขึ้นเองไม่ได้ลืมแล้วผมลืมวิธีการบินแล้วอะ ให้เงยหน้าหรือเปล่า นี่ต้องกระโดด กระโดด โอ้ไม่ทันอะ ไม่ทำแบบนี้ถ้าใครอยากจะทำแบบบินนะก็ให้บินขึ้นมาประมาณนี้ ประมาณเท่าตึกเนี่ย แล้วก็วับกดเลย โอ้กดไม่ทันแล้วนี่ต้องสูงกว่านี้นะ อ่ะสูงประมาณนี้ นี่ได้แล้ว ก็สามารถกด skill อื่นได้นะก็จะเอาไว้แบบนี้ โอ้โหแสบตามาก โอ๊ะเอาตก <laughs> จบ ตก แล้วก็สามารถกางอาณาเขตรัวๆได้นะแบบนี้ ก็เอาไว้เกรียนเพื่อนได้ เสียงมันจะแบบ อื้อหือเนี่ยหน้ามันจะกลายเป็นแบบนี้เลยโอ้โหโคตรมืด เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูของโกโจนะ ของโกโจมันจะเป็นแบบนี้ ดูนะครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห โคตรสว่างนะครับ นี่สามารถทำกบสีม่วงรัวๆได้ แล้วก็ระวังเซิร์ฟระเบิดด้วยนะ นี่ทำสีแดงแบบนี้รัวๆได้ แล้วก็กดรูปดาวทำแบบนี้เนี่ยให้มันเด้งกลับมาหาเรานะ ให้กระโดดด้วยนะครับแบบนี้ โอ้โหทำยากก็นึง นี่ยิงออกไปโคตรโอ้โหโอ้โห โอ้แสบตาโอ้ นี่สีฟ้าก็ได้ โคตรตึง เฮ้ย จะมีอย่างหนึ่งใช่ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันทำได้ไหม ถ้าเรียกมโหฬารการรัวๆได้ไหม อัญเชิญสมบัติรัวๆโอ้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวฆ่าก่อน เฮ้ เฮ้ ต้องกดไม่มี cooldown ด้วยนะ นี่มันต้องทำแบบนี้ได้ด้วยแป๊บนึง นี่ โอ้โห นี่กดรัวโอ้โห ดูแถบความมันตีครับ โอ้โห เรียบร้อย นี่กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆ บินไป โอ้โห กบก็ได้นะ วับ ดูของฮาคารินะ อุ้ยผมกดน้ำมากดไม่มีคุณดา นี่แหละก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าครับ โอเค แล้วก็ปิดคลิปด้วยแป๊บนึงนะ ปิดคลิปด้วย นี่ อันนี้นะ ก็